สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมในการเล่นเพลงผีโรงเย็นนะครับพอดีมีหลายๆท่านหลังจากที่ผม ไลฟ์ไปในช่อง YouTube แล้วนะครับมีคนสอบถามมาว่าช่วยให้เล่นช้าๆแล้วก็แนะนำ นิ้วที่มันชัดๆเจนหน่อยนะครับก็คือวันนั้นไลฟ์ไปนะครับมันอาจจะเกิดที่ปัญหาที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับทำให้ภาพมันเบลอๆวันนี้ครูตั๋วก็จะเอากล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็ใช้ไมค์ในการอัดด้วยนะครับอ่ะ เราจะเริ่มจากง่ายๆนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ D เนาะ มีคอร์ด D นะครับเวลาเล่น เราจะเกาก็คีย์ D นะครับแล้วก็ F sharp minor แล้ว B minor อ่ะกดตามเลยนะครับ D คืออย่างนี้ F sharp minor แล้วก็ B นะครับแล้วก็ G นะครับ A แล้วก็ D นะครับอ่าวิธีเล่นเมโลดี้นะให้เล่นแบบช้าๆก่อนนะครับครูตั๋วจะเล่นที่เมโลดี้ที่สายที่ ที่สามก่อนนะครับเมโลดี้เป็นอย่างนี้เนาะดีดพร้อมกันนะ เลสายเปล่า อ่ามีสายสี่นะฟา sharp ซอน กลับไป ฟามีแล้วก็เล นะครับอ่าเล่นอีกทีนะครับช้าๆ นะครับอ่า ช้าๆนะแล้วก็ลงคอร์ดนะครับตึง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  อย่างนี้นะลงคอร์ดนะครับดีก็คือเล่นแค่นี้ สี่สามสองสามนะครับอีกรอบนึงนะครับ ตึง ตึง นะครับต่อไปคอร์ด F sharp นะครับคือคอร์ดนี้ นะครับ คอร์ด F sharp ไม่ดีดสี่เส้นอ่าสี่นิ้วนะครับคือ P ดีดที่สายหกแล้วก็ I ที่สายสาม M ที่สายสองแล้ว A ที่สายหนึ่งลงไปอย่างนี้ครับ แล้วก็สายสาม แล้วก็ลงไปคอร์ด B minor นะครับ B minor ให้ดีดสายห้า สายสองสายสามสายหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ F sharp ลงไป B นะครับอ่าพร้อมกันนะอีกรอบนึงนะครับ นะครับอ่าไล่มาตั้งแต่แรกนะครับ F sharp B minor นะครับ ได้แล้วรอบแรกนะครับทีนี้เราก็เล่นประโยคนี้นะครับสองรอบนะครับ นะครับ ต่อไป นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเชื่อมเมโลดี้นะครับไปคอร์ด G คอร์ด G ครูตั๋วจะกดแค่นี้ครับนิ้วสองนิ้วก็คือนิ้ว ที่สามอยู่ที่สายหกแล้วก็นิ้วที่สองอ่านิ้วที่สองอยู่ที่สายหกแล้วก็นิ้วที่สามอยู่ที่สาย หนึ่งนะครับอย่างนี้นะ เล่นเหมือนเดิมเลย อย่างนี้นะครับ G ก็มีหก ห้า สาม ห้าไม่ใช่หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามอย่างนี้นะ อีกรอบนึงนะครับ หก สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามแล้วก็ลง A นะครับ A ก็คือทั้งคอร์ดนี้ ดีดสี่สายนะครับสายห้าสายสามสายสองนะครับ ห้า สาม สองนะครับห้า สี่ สาม สองนะครับ ลงไป ต่อไปดีดเดียวๆคือสายห้า แล้วก็สายสี่ไม่ใช่สายห้าสายสามสายสี่ แล้วก็สายสี่เหมือนเดิมนิ้วหนึ่ง นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ A หรือว่าตึง อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ลง D อย่างนี้นะครับอ่า ไปคอร์ด G ที่เดิมนะครับ A อ่าทีนี้มาดูตรงนี่ครับตึงตึงตึงเนี่ยตรงนี้นะครับจากคอร์ด G อ่าจากคอร์ด A มาลงคอร์ด D ครูตั๋วจะเพิ่มลักษณะคอร์ด sus four เข้าไป นะครับตือตีตาตึงนะครับแล้วก็กดคอร์ด D นี่แหละแบบนี้นะแล้วก็พับเอานิ้วสี่นะครับมากดที่สายหนึ่งช่องสาม แล้วก็สายสองอ่ะกดตัวอย่างนี้เนาะเวลาเล่น เรากด D ค้างไว้ นี่มี hammer on นิดหน่อย นะครับหรือว่าอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่า นิ้วสี่นะ นิ้วสอง แล้วก็สายสองนิ้วนิ้วสามช่องสามแล้วก็ลง D อย่างนี้นะครับหรือว่าตีตี ตรงนี้ hammer on pull off นิดนึง อย่างนี้นะครับ hammer on ที่สายหนึ่งช่องสอง นิ้วสอง แล้วก็ลง D อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าอีกรอบนะ นะครับหรือว่า แล้วแต่จะเลือกลง อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเลือกว่าแบบไหนเราสามารถเล่นได้ถนัดนะครับเพราะว่า fingerstyle นะครับมันไม่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงถ้าเราไม่เล่นตามโน้ตนะอันนี้ครูครูตั๋วสอนแบบต่อนิ้วนะครับอ่าเราจะมาเริ่มแบบช้าๆนะครับใน intro เพลงนี้ใหม่นะครับ จากต้นเลยนะครับ นะครับ พอได้ไหมนะครับให้เล่นไปช้าๆนะครับอ่าแบบแรกเนาะแบบแรกก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเน้นไปที่การเล่นแบบ เป็นคอร์ดนะก็เกาแบบมี pattern นะครับ แบบนี้เนาะบางคนนะครับอาอาจจะเล่นแบบแบบนี้ก็เคยเจอนะ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาเมโลดี้ไปเป็นที่สายสองครับ นะครับเลมีฟาซอนฟามีเล อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะแต่ว่าถ้าเป็นเหมือนแผ่นก็คือเราจะเล่นเมโลดี้ที่สายที่สี่นะครับ อย่างนี้เนาะ อ่าก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับสำหรับครูตั๋วก็ขอฝากไว้นะครับการเล่นแบบฝึกหัดนะครับของเพลง อ่าผีโรงเย็นเนาะที่หลายๆท่านนะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมว่าช่วยเล่นให้ชัดเจนนิ้วให้เคลียร์นิ้วให้หน่อยแล้วก็พยายามเล่นให้เห็นสัดส่วนในการเล่นหน่อยนะครับเดี๋ยวครูตั๋วก็เอามาเผยแพร่ซ้ำนะครับเผยแพร่ในการเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังกดคอร์ดยังไม่ค่อยได้แล้วก็เล่นเมโลดี้แล้วก็อ่านโน้ตยังไม่ค่อยออกนะครับ โอเคนะครับครูตั๋วก็ขอตัวลาไปก่อนครับแบบฝึกหัดนี้นะครับสำหรับการเล่นกีตาร์ของ Intrro เพลงผีโรงเย็นนะครับเจอกันใหม่เพลงหน้าครับสวัสดีครับ